สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องป่าย และมิตรรักแฟนเพลงของชาวแฉเด้อ สวัสดีชาวแฉนะ มาแล้วจ้ะ มาแห้งจ้ะ มาแห้งจ้ะนะ โอ้ยเพิ่งสะดวกทุกคนนะ สะดวกแล้วก็ไม่ทันแล้ว ดึกแล้ว เอาแห้งไปละกันนะ เออ เห็นแรงๆ เห็นตัวอะไรไหมคะ พี่น้อง เห็นตัวอะไรไหมคะ ตัวที่นั่งกางเกงเป้าเปียกๆอะค่ะ เออ เห็นไหมจ๊ะ ทุกคน ไอ้เป๋อีคกมันนั่งกินอาหารแลง อาหารรอบดึกนะ กินเกาเหลานะ ทุกคน อีคกนั่งกางเกงอะเป้าเปียก โอ้โห อีคก อีจังไรไฟไหม้ ตายแล้วนะ ตาย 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 ไม่กล้านั่งขัดสมาธิใช่ไหม ใช่ไหม เป้ามึงเปียกนะอีเหี้ย เอ้ย อีจังไรไฟไหม้นะ เหงื่อแอะ เหงื่อมึงออกจนขี้มึงเหม็นน่ะนะ เฮ้ย หรือมึงเข้าห้องน้ำ มึงล้างแต่กี่แล้วมึงไม่ซับให้แห้งอะทุกคน หรือว่าเหงื่อกี่มึงไหลวะ เฮ้ย อีคก อีควาย มานั่งพูดแดกเกาเหลาไปด้วยนะทุกคน กับไอ้แมงดานะ เอ้ย ไม่มีใครเขาอิจฉาหรอกลูกมึงอะ ฮะ มันบอกว่าไงนะ พวกมึงอะนะ มีคน มีคอมเมนต์มาว่าลูกค่อยเนี่ย อะไรนะ แต่งตัวให้ลูกอะนะ แต่งตัวให้ลูกเนี่ย มีคนมาเม้นแบบว่าทำนองว่าแบบ คือมันดึงคอมเมนต์เห็นอยู่เหมือนกันนะ คอมเมนต์เนี้ย คนเนี้ยคอมเมนต์ แล้วเขาก็พูดว่า เขาก็ทำนองแบบว่า ลูกมึงน่ารัก ลูกมึงสติปัญญาดี แต่อีคกมันก็เข้าใจ มันก็ตีความหมายว่าเขาแดกดันมัน ถูกไหม เออ เขาแดกมัน ก็ประมาณนั้นแหละ เขาแดกมันนั่นแหละ แต่เขาเม้นดี เขาไม่ได้ด่านะ แต่เขาแดกดันมันนั่นแหละ เออ มันก็ดึงคอมเมนต์ขึ้นมาว่า มึงอิจฉาลูกกูใช่ไหม ลูกกูเนี่ยผิวพรรณดี มึงอิจฉาที่ลูกกูนะ แต่งตัวดีนะ เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน โอ้ย อีโคกนะ เขาไม่มีใครอิจฉาลูกมึงหรอกนะ แล้วก็ไม่มีใครอยากมีลูกเหมือนมึงหรอกนะ เออ เมื่อถ้ามึงคิดว่าลูกมึงน่ารัก ก็แล้วแต่มึงนะ ก็ไม่มีใครเขาอยากมีลูกเหมือนมึงหรอกนะ เออ ออกเป็นลูกเป็นลิง หัวเปียกๆ อย่างนั้นน่ะ ฮะ มึงนะ พยายามทำนะ พยายามแต่งตัวให้ลูกให้ดูดี แต่งตัวให้ลูกน่ารัก กูเห็นลูกมึงไปลาวเนี่ยนะ หัวเปียกเนี่ย ลิงหัวเปียกน่ะ มึงให้มันเล่นใส่เสื้อผ้าเดิมบางทีเนี่ยนะ น้ำแทบจะไม่ได้อาบนอนเลยนะ แต่เวลาอยู่นี่เนี่ย อุ้ย แต่งตัวให้ลูก พยายามนะ ให้ลูกแต่งตัวน่าลงน่ารัก มันไม่ได้แล้วสูนะ เพราะหนังหน้ากรรมพันธุ์พวกมึงอะนะ มันได้แค่นั้นแหละ เออ กรรมพันธุ์มันออกมา ดูหัว ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เซ เออลูกกูรู้ลูกใครก็ต้องอวยว่าดี ลูกใครก็ต้องอวยว่าลูกน่ารัก แต่มึงอวยเนี่ย มึงอวยมึงดูด้วยฮะอย่าพยายามให้คนเขาด่าเออ มึงต้องรับสภาพว่าลูกมึงอ่ะเป็นยังไงนะ สารล่างเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง ไม่มีใครเขาบูลลี่เด็ก แต่ทีนี้ว่าที่เขาหมั่นไส้เขาหมั่นไส้มึงเออ เลิกกูบอกแล้วไง เลิกใช้เหอะไอ้คำว่าอิจฉานะ ไม่มีใครก็อิจฉา แต่เขาหมั่นไส้มึงสองตัวผัวเมียฮะแล้วก็ไม่มีใครที่จะคิดว่าการที่เลี้ยงลูกแบบมึงเนี่ยฮะ มึงเลี้ยงดีมึงเลี้ยงไปเออลูกมึง เลี้ยงแบบเนี้ยคือ กูเลี้ยงของลูกมันพูดว่ากูเลี้ยงของกูแบบนี้เอออ่ะมึงก็เลี้ยงไปนะแล้วมึงสองตัวนะอย่าพยายามนะอย่าพยายามพูดใช้คำว่าอิจฉามันไม่ใช่คำว่าอิจฉานะการเลี้ยงลูกของมึงสองตัวเนี่ยนะมันผิดแปลกนะแตกต่างกว่าชาวบ้านนะ ชมชมชอบแต่คำชมชอบแต่คำอวยนะไม่ชอบคำ ติและคำอะไรนะสั่งสอนต่างๆนานานะแนะนำค่ะและคำสั่งสอนของ FC นะไม่ชอบชอบอวยกับชอบโอนนะเออมึงก็บอกเขาเซถ้าติอย่างเงี้ยโอนมาดีค่ะโอนชอบโอนจ้านะอีส้นตีนนะมึงอย่าพยายามเลยนะให้ลูกมึงหน้าตายังไงนะมันก็ต้องหันไปดูพ่อแม่มึงบอกว่าไงนะลูกจะสะอาดสะอ้านได้ ก็ต้อง ก็มาจากพ่อแม่มันไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะไอความสะอาดเนี่ยมันคือท้ายๆแต่จะให้ลูกดีและลูกมีสมาธิดีและเขาเรียกอะไรนะ ลูกมึงจะดีได้ 100% มันก็ต้องมาจากพวกมึงมึงอย่ามาใช้คำว่าลูกมึงสะอาดสะอ้านมันก็ต้องดูจากพ่อแม่ก็ดูแล้วไงว่าพ่อแม่มันสกปรกนะมึงเอาเวลาเนี่ยไปซื้อกางเกงในใส่ซะอีเหี้ยเป้าเปียกเปียกทั้งเป้าเปียกทั้งตัวอีควายมึงอยู่ได้ยังไงวะทั้งวันอะฮะแล้วมึงนั่งหันตะหมาดอย่างนั้นอะฮะนะเป้าแต๊ดมึงอะนะอีควายจะฮากนะหัวก็มันหลังก็เปียกนะเป้ากางเกงก็เปียกโอ้ยข้างในแม่งไม่อับชื้นเลยเหรอฮะเหม็นเน่าแล้วมั้งอีควายฮะนะขโมยมึงคงเปียกเป็นแป้งเปียกเป็นฟองฟอดนะทั้งมีทั้งอะไรทั้งตกขาวทั้งฟองฟอดนะมีทั้งกะทิอะไรนะหัวกะทิฟองฟอด <laughs> ไม่อยากจะนะทุกคนไม่อยากจะนึกเลยจะอ้วกแตกนะทุกคนนะมึงพูดได้ยังไงวะว่าคนที่ว่าลูกมึงอ่ะอีพวกใจบอดนะอีพวกอิจฉาอิจฉาที่ลูกมึงน่ารักโอ้โหอีโคกอีโคกอีมึงตื่นเถอะมึงตื่นได้แล้วอีเหี้ยยอมรับความจริงบ้างนะอีควายไม่มีใครก็อิจฉาแล้วมันบอกว่าไงนะอิจฉาลูกมันที่ลูกมันแต่งตัวน่ารักสะอาดสะอ้านอีโคกอีเหี้ย ทุกคน มันบอกว่าพวกเราอิจฉาลูกมันที่ลูกมันน่ารักแต่งตัวน่ารักสะอาดสะอ้านผิวพรรณดีนะโอ้ยโอ้ยตายแล้วช่วยด้วยทุกคน มึงพูดเนี่ยมึงไม่อายปากมึงมั่งเลยนะอีโคกนะอีจังไรไฟไหม้ ฮะอีมึงอย่าหลอกตัวเองเลยว่ะนะนะนะมึงอย่าหลอกตัวเองเลยนะทำอะไรเนี่ยรู้อยู่แก่ใจนะแล้วก็ไม่มีใครไอ้เป๋ไอ้สัตว์นะไอ้ส้นตีนไอ้หัวโปกนะมึงแดกข้าวใครจะไปกลั่นแกล้งไอ้นี่แซมเลยไอ้หมอยแซมแตดแทรกเข้ามาเลยทำไมต้องจับผิดทำไมต้องว่าต่างๆนานาทำไมจับผิดทุกช็อตทุกเรื่องทุกอย่างที่เราทำไอ้เหี้ยฮะจับผิดใครเขาจับผิดไอ้เหี้ยนะอันไหนไม่ดีเขาก็ติแล้วเขาก็ชมถูกไหมอันไหนดีเขาก็ชมอันไหนเขาติเขาเตือนไอ้เหี้ยมันเป็นแล้วมึงสองตัวมึงห้ามกันไหมกูถามจริงมึงห้ามกันไหมวะฮะมึงห้ามกันไหมวะไอการที่เขาแนะนำหรือว่าเขาเม้นไปแบบนั้นอะฮะแล้วมึงพูดว่ามึงดูด้วยมึงดูด้วยเขาไม่ได้อิจฉาก็แล้วแต่ลูกมึงลูกมึงน่ารักสำหรับมึง ก็ตามนั้นไม่มีใครเขาอิจฉาเอาที่สบายใจนะแล้วมึงพูดว่าไงนะเด็กเล่นโทรศัพท์อ่ะเขาก็เล่นกันทั่วโลกนะเขาก็เล่นกันทั่วประเทศนะที่โรงเรียนลูกมึงเป็นร้อยแล้วมึงอยากให้ลูกมึงเป็นหนึ่งในนั้นเหรอฮะอีควายมึงอย่าไปยกตัวอย่างคนอื่นมึงเคยพูดได้ไงมึงพูดแล้วไงว่าอย่าเปรียบเทียบคนอื่นมึงไม่ชอบการเปรียบเทียบแล้วมึงเปรียบเทียบเพื่อฮะอีส้นตีนฮะอีควายน่ารักนะลูกมึงน่ารักตายละอีเหี้ยน่ารักจนตบหน้าพ่อตบหน้าแม่น่ารักตายละเลี้ยงไว้ทำแม่ไงฮะขนาดแค่นี้อยากได้อะไรไม่พอใจนะโบกเวกกรีดการ์ดโวยวายไม่พอใจสะดิดสะดิ้งลูกมึงอะฮะเล่นโทรศัพท์ยังนั่งไขว่ห้างคืออะไรวะฮะเอาเวลาเนี่ยใส่ใจให้ลูกมากกว่านี้อย่าใส่ใจเรื่องเสื้อผ้าและผิวพรรณใส่ใจเรื่องสติปัญญานะ ลูกมึงจะพัฒนาการได้ถึงขนาดไหนอย่างนี้ดีกว่าไหมฮะไอเรื่องเสื้อผ้าผิวพรรณเนี่ยมันทีหลังก็ได้ถูกไหมมึงเอาแค่ ให้มันแบบว่าสมดุลกันมึงเข้าใจไหมไม่ใช่ว่ามึงจะเอาเด่นเรื่องเสื้อผ้าให้เขาอวยว่าลูกมึงก็นี่มึงมีปมไงมึงมีปมมึงพยายามอัพลูกมึงให้ลูกมึงน่ารักนะแต่ลูกมึงมันไม่ได้น่ารักมึงเข้าใจไหมอีเหี้ยฮะอย่าหลอกตัวเองดูหนังหน้าดูสภาพดู DNA มึงสองตัวด้วยนะหลอกตัวเองไปวันๆนะน่ารักตายละอีเหี้ยพยายามซื้อเสื้อผ้าแพงๆเสื้อผ้าดีๆให้ลูกนะแต่พ่อแม่ใส่อะไรใส่ผ้าคีริ้วนะกางเกงในนี่ถ้าไปซื้อใส่กันเลยใช่ไหมสลับกันใส่ใช่ไหม อ่ะแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงในใช่ไหมทำไมเป้าเปียกอย่างนั้นล่ะอีเหี้ยนะแล้วหันหน้ากล้องนั่งขัดสมาธิอ่ะกี่ไม่แหวก เขาเรียกอะไรนะอ่ะกี่มึงไม่ยิ้มแป้นออกมาเลยเหรอฮะหมอยมึงไม่เปียกโชกเชกมันทะลุออกมากางเกงมึงไงอีเหี้ยอีจังไรอีโสโครกนะไอความอิจฉามันไม่มีสำหรับพวกกูนะแต่พวกกูนะมันไส้นะและเกลียดหนังหน้าพวกมึงไม่ต้องบอกนะเกลียดมาดูทำไมต้องดู เออไม่ดูมันเหมือนขาดถูกไหม พวกกูเนี่ยมาเพื่ออะไรเขาเรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวรมึงนะมึงไปทางไหนพวกกูก็จอบนะเออวันไหนไม่ได้จอบเนี่ยมันขาดนะทุกคนเนาะเออนะเอาอวยไปเยอะๆนะลูกมึงอ่ะน่ารักน่ารักนะเออน่ารักสำหรับมึงนะมึงไม่สังเกตเหรอเวลาลุงไปนู่นไปเนี่ยนะฮะการที่คนเขามีมารยาทเขาก็ต้องทักเด็กว่าน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมแต่ถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะฮะหันหลังแล้วก็พูดกันว่าโอ้ my god นั่นคนหรือลิงถูกไหมอ่ะใช่ไหม มึงอย่าพยายามหลอกตัวเองอย่าพยายามอวยลูกมึงทั้งอีหมอยทั้งมึงนะอวยลูกมึงจนแบบว่าจนคนเขาจะฮากอ่ะนะเขาเลยถึงเข้าไปเม้นไงมึงเข้าใจไหมอีทรพีนะไอความอิจฉาไม่มีนะมีแต่ความ เขาเรียกอะไรรังเกียจนะรังเกียจและอยากจะไหมอยากจะตามจิกตามแฉมึงอยู่นี่ไงอีส้นตีนนะแดกข้าวเนี่ยนะแดกเกาเหลาสองคนผัวเมียนะรอบดึกไอคลิปรอบดึกเนี่ยนะนั่งแดกนั่งพูดแค่นี้อวยลูกเนี่ยนะคลิปนี้อวยลูกทั้งคลิปเนาะนะไม่มีอะไรแล้วไงเขาพิมพ์เข้าไปนิดแค่นิดเนี้ยมึงก็ดึงเอามาพูดโถโหอีอัปปีจังไร นะอีเป้าเปียกนะอีหมอยอีมอยอะไรอีหมอยย้อนสอนนะเป้าเปียกเนี่ยเป้าไม่แฉะเป้าแฉะแฉะออกมาทะลุนอกกางเกงนะฮะก้มดมมั่งนะอีเหี้ยนะนี่ดีนะอยู่ในกล้องถ้าออกนอกกล้องนี่แม่งคงโชยมาหาพวกเราอะนะฮะอีจังไรเอ้ยนะผัวมึงก็ไม่ได้ดูเลยเนาะเนาะลงคลิปเลยเนาะว่านะว่าเป้าเมียนะหอยเมียนั่งเปียกทะลุออกมาขนาดนั้นน่ะฮะอีโสโครกอีสกปรกไปก่อนเด้อสวัสดีจ้ะ